นี่ทีนี้มาคันนี้สิ แม่ น่าจะเรียกได้นะครับว่าเป็นรถหายากคันหนึ่งเลยนะ หายากในความหมายของผมนี่ก็คืออาจจะเป็นรถแปลตรงๆตัว มันไม่ได้เห็นพบเห็นกันบ่อยๆแล้วในปัจจุบันนะเอาเป็นว่าในปัจจุบันเนี่ย บางคันมันก็หายไปตามกาลเวลาด้วยสภาพที่ทรุดโทรมนะครับคนที่เขารักจริงชอบจริงเขาเก็บไว้จริงๆมันก็อาจจะมีจำนวนน้อยกับอีกวิธีหนึ่งนะก็คือมันก็เป็นรถนำเข้า ซึ่งมันต้องมีแน่นอนว่าน้อยกว่ารถที่มันอยู่ในประเทศอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นรถบางทีมันเป็นรถตลาดนะ แต่มันเป็นตัวคูเป้2ประตูอย่างงี้นะเป็นตัวพวงมาลัยขับซ้ายอย่างงี้นะครับหรือมันเป็นรถยอดนิยมเรียกว่าระดับตำนานเลยนะพวก มินิคูเปอร์รุ่นแรกงี้ โฟล์กเต่าบิทเทิลนะรุ่นแรกอย่างงี้ปี 1960-70 อย่างงี้นะหรือก็เป็นรถตู้รถเก๋งหรูโบราณจากกัวนะเบนซ์ทับ8นะฮะ อะไรอีกอะเบนซ์500พวกนี้หายากทั้งนั้นนะแล้วก็ทรงแปลกๆอีกหลากหลายยี่ห้อที่บางทีไม่แน่ว่ามันเขาเรียกอะไรตัวแบรนด์มันสูญพันธุ์ไปแล้วก็มีเยอะแยะไปรู้สึกถ้าจำไม่ผิดนี่โฮลเด้นเมื่อก่อนมีในเมืองไทยหายไปแล้ว แต่รถยังมีหลงเหลืออยู่นะไม่เยอะ ก็หาอะไรทดแทนกันเอาพวกนี้มันกลายเป็นรถหายากน่าเก็บแหละบางทีแล้ววิธี ดูแลรักษารถพวกนี้มันก็มีอีกหลายสไตล์พอมันอยู่ในกลุ่มรถหายาก